ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้คุณก็กลับมาอยู่ใน Hollow Knight Silksong ซึ่ง อี พี นี้จำไม่ได้แล้วว่า อี พี ที่เท่าไหร่แต่จาก อี พี เราที่เรานั้นได้พลังใหม่ ร่างการชาร์จนี่โคตรเท่โคตรเท่ นี่ <laughs> แล้วเรานั้นก็ได้ไปสู้กับบอสไม่รู้อะบอสบอสน้ำหนาม บอสหนามแดง double <laughs> ไปทั่วเลย เดี๋ยวเรานั้นไปกันต่อนะนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ทางนะ นี่เปิดมาตาย มันยังกลับมาโดนผมได้จริง เออเจ็บเจ็บ มันมีเสียงด้วยเหรอ อ๋อ ทำไม อี พี ที่แล้วผมไม่ได้ อี พี ที่แล้วผมไม่ได้ยินเหรอวะ แต่สู้กับไอตัวเนี้ยมันได้เยอะ <laughs> ขึ้นไงอะ ไปต่อ เอา ทางไหนต่อนี่ ข้างบนก็ไม่ได้ทางนั้นก็ไปทางอันนี้แหละ อ่าทางไหนต่อเนี่ย อ๋อ ไอสัตว์เดินไม่ถึงทุกคนเนี่ยละ หายโอ้ยเชื่อเอ้ยพลาด เออ ยังอยู่ว่าทางทางนั้นมีอยู่อ่ะ ขอลองขึ้นไปดูหน่อยแล้วกัน ทางนี้ผมว่ามีมีแบบสักอย่างแหละทุกคนแต่ว่าน่าจะต้องไประเบิดมั้ง มันห้องบอสเลย เอา สวัสดี โอ้ย่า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 
Wenera.
วะเลล่ะ วันนี้ล่ะ
Kadastama.
นั่นนัชมะ โยโยโย หืม ได้อะไร ระฆังเงิน ฮะ คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวผมนั้นค่อยแบบอันนี้ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอย่างวะ ทุกคนครับเดี๋ยวผมนั้นจะไปหาทาง ทางอื่นก่อนนะทุกคน เหมือน เอ่อเหมือนก่อนที่จะไปเจอบอสแล้วนั้นจะต้องไปทางอันนี้ก่อนนะ คือผมนี่ก็ไม่รู้นะนี่ไงทางนี้ก่อนเพราะเหมือนประตูมันนั้นจะไม่ได้เปิดเปิดให้นะ งั้นแต่เราขอไป สำสำรวจก่อนอันนี้คือผมต้องไปดูว่าบางบางทีผมนี่ก็ไม่รู้นะเออ อันนี้เหมือนจะต้องไปทาง ต้องขึ้นทางอื่นเจอไหมแล้วอ่ะถ้างั้นขอลองขึ้นบนก่อน เจ็บ อืม ยังจะเกือบตาย โอเค ปึ๊บ อืมเกือบ เฮ้ยน้องน้องน้องโดน เอาวู้ไปเลยน่ารักนะ น่าทำไปแบบตุ๊กตาอยู่ เฮ้ย เออตกลงไปแล้ว โอเค มันมีมาใหม่เหรอ โอเค ไปทางไหนก่อนดีโอ้โหไม่ ไม่ได้ว่ะ มันแบบอันนี้อ๋อไม่ไม่ทางเชื่อมทางเชื่อม ฮะ ไม่ไม่อ๋อไม่ไม่ตรงนี้มันคือการขึ้นมาจากข้างบน ผมยังงงอยู่ เฮ้ย ตีไม่ได้มีกระโดดตีแม่งเลย ทำไมผมแดดแดดแปลกๆวะวันนี้แปลกแปลกแบบจริงๆอ่ะ เอ้ากูจะสู้มึงยังไง เออมันตกไปแล้ว ยังโดนตายโอ้ย ทางนี้มันจะเป็นทางอัน อันอื่นนั่นแหละ ใช่ไหม อ่าใช่ทางอื่นแล้วก็มีแบบที่เซฟเนี่ยขอลองลงลงลงมาก่อน ได้ยินเสียง โอ้ อะไรอ่ะ หวัดดี นี่ไงไงอ่ะอันอันนี้แหละคือห้องบอสทุกคน เหมือน เหมือนจะเงียบ อ๋ออะไรเฮ้ยเอาเอาบอสเลยเหรอ ประตูยังยังไม่เปิดด้วย ยังไง แพท แพทเทิร์น สัน สัน สัญชาตญาณเยอะเฮ้ย เชี่ย ฮะ เฮ้ย ฮะ อะไรอ่ะ ผมคิดว่าไอ้ลงมาผมคิดว่ามันคงจะเป็นแบบ อ๋อ อะไรงง มันคือไอ้ทางตรงนี้แหละทุกคน เอ้า พี่อ้อไอ้เหี้ย <laughs> กำลังจะพูดเลยสิบอันอันดับมอนที่โง่ที่สุด ทางนี้ เฮ้ย อันนี้ว่าผมได้มาแล้วไงต่อ ทางไหนอะ อ๋อนี่ไง นี่กูกูฉลาด กูปั๊มกูปั๊ม ปั๊มปั๊มปั๊ม เออ โอเคนี่ไงไอทางที่ผมบอกอ๋อมันต้องมาตีตรงนี้ก่อนใช่ไหม อ๋อ เฮ้ย อยู่มาโดมอีกได้ไงวะ เฮ้ยแต่ว่าท่ามันนี่วะ ไม่ชอบเลยเว้ย เฮ้ย ถึงจะเก็ตก็เถอะไม่ ไอ้เชี่ยงงมาก แต่ว่าผมผมพอที่จะแบบได้ละ โอเคไอ้สัตว์เออสวย เฮ้ยลงมาไง มองมองยากอยู่อะ มันหลบหน้ารำคาญเว้ย จะแม่มา มาโดนกูได้ไง เฮ้ย ไม่ใช่ยังโดนอยู่ เลือดเหลือนิดเดียว โอเค ปึ๊บอื้อหือหลบทัน ไอ้ท่าเชียร์เชียร์ผมผมชอบมองแต่มัน มันไปอยู่นั้นแล้วโอ้แม่งฝืนตี กูเลิกไปอัน คือผมมัวแต่มองเส้นเลยทุกคนไอ้เส้นน่ะผมไม่ควรมองผมควรจะหลบไอ้ตัวที่มันแบบ มันทำเหี้ยอะไรเออมันดึงดาวมั้งเอ้ากูเออขอโทษครับทุกคนผมเผลอเข้าไป ผมพลาดว่ะผมต้องรีบกระโดดเพื่อหลบมันก่อน เฮ้ยอ้าว เมมเมมเมม โอเค ยัดไม่ติดนะ ผมลืมไอ้ท่ากระโดดอันนี้ไปนะ เฮ้ย มันดัดอย่างนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย มาไง มันทำในท่า โอเค น่ารำคาญจริงเลย แม่งระฆังแตก โอเคตาย โอ้โอ้ยเฮียมันยังมีแถมมันยังมีแถม เอ้า ถ้าเตะสองเหรอ ไอสัตว์นี่แม่ง อลังการมากขึ้น มาหาแล้วทุกคน ไอ้เชี่ยชิบหายแล้วมองยากมากขึ้น คิด ต้องคิดเยอะมันต้องแบบเป๊ะๆคุณนึกมันตายจริง แม่งเอ้ย กูต้องแบบจัดติดอันดับฉากที่หลอกลวงไอ้เหี้ยแม่ง ติดอันดับฉากที่หลอกลวงที่สุดไอ้สัตว์เอ้ย แม่ง ใครๆก็คิดว่าแม่งตายไอ้สัตว์แม่งมี stage สองสัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มึงเข้ามาเด็กเว้ย ถึงว่า แต่ง่ายขึ้นเยอะ เฮ้ย มึงโดนเหรอ ยังโดน ตัดดอกออกทางเย็ดหนีโดนกู คำหยาบมาเต็มต้องขอ อภัยด้วยทุกคน ลงโอเค มาไงยังไง ตัดประโยชน์นี้ โอเคตาย ใช้ใช้พลังก่อนเลยสเตจสองมาชัวร์ มันจะเปิดด้วยท่าไหม เทียบไม่รู้ ไอ้เชี่ยแม่งเอ้ย กระโดดน่าจะชัวร์สุด นะครั้งแตก แย่ มอง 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 มองยากมาก ชนเฉยเลย ชิบหายเหี้ยลืม ลืมกดกระโดดโอ้ย อย่างน้อยมันก็แบบมีแบบเวลาให้แบบ ไม่ต้องเก็บ เก็บแตกเยอะ แต่พอแบบ มันเริ่มแบบชินแล้ว มันนั้นจะเล็ง เล็งตัวเราเสมอ แต่ว่ามันนั้นจะเล็งแบบ มันนั้นจะเล็งเวลาปัจ- ปัจจุบัน โม่ตรงเนี้ย อย่างน้อยยอม ยอมโดนอันนี้นี่ก็ได้ ยอมโดนไอ ไอลูกกระดิ่งกระดิ่งเนี่ย เพราะว่าลูกกระดิ่งมันนั้นจะแบบ มันนั้นจะโดนแค่ damage เดียว ส่วนอันนี้โดนสอง เมื่อกี้ที่ผมเป็นช่วงคือแบบเมม เมมอยู่ อืม โอเค สัก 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 สักที นี่กูตีไป กูตีก่อนได้เด็กเวร อืม มา ขอแค่ขัดก็พอละ ยืน ยืนนิ่งไว้ มาดิ ได้แค่นี้เหรอเนาะพี่ขอโหดกว่านี้ได้ไหมอ่ะ แต่กูเริ่มชิมมันก็ <laughs> ชิมก็เฮียเอ้ยแย่โอ้โห ชิหายละ ชิหายแล้ว กระโดดขึ้นไม่ทัน ขอโทษครับพี่ผมไม่น่าปากปากดีใส่พี่เลยขอโทษครับ ขอโทษครับพี่ ขอโทษครับผมจะไม่ปากดี ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนฉากอันนี้แบบพระเอกแม่งโดนหยามแบบโดนหยามแล้วแบบอ๋อมึงพูดเองนะอยากได้ของดีไหม ฉากอวดเก่งไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เลย มันจะตีแม่งเลย ตีเลย ผมแบบ เกมเร็วนะ เอาโยกโรเตอีก มาดิน้อง มา ประลองดาบกับพี่ก็ได้นะ หืม ผมไม่ทัน เฮ้ยกูก็ยังไปโดนมันได้ มาดิ เฮ้ย มันตีชนแล้วก็กระโดดได้ เมื่อกี้แบบลุ้นอยู่ เฮ้ย เนี่ยผมผมแบบมอง โอเค โอ้ยชนะเอ้ยชนะแล้วไอ้ซัดชนะเย้ชนะทีอ่าเย้กดพลังเออเออ กดอีกกดกดไอ้เหี้ย เสียงดังไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกว่าจะชนะไอ้สัตว์อีอีกล้วยหอมไอ้ไอ้แมลงหวี่แมลงวัน มึงก็เป็นแค่แมลงวันแหละมึงจะมาสู้ตัวเองอย่างกูได้ไงเย้ มันคืออะไรอ่ะอ๋ออันนี้ กี กด R มันคือ มันคืออะไรอ่ะกีตาร์เหรอใช่ไหมไอเอาไว้ดีใช่ไหม เย้ทุกคนชนะทีผมใช้เวลาตีไปเกือบสี่สิบนาที ไม่โม้เนอะคน เพราะผมเนี่ยจะชินอ่ะแม่งแบบโคตรนาน เอ้า อ๋อ อ๋อโอเคโอเคดูละ ไม่กดกดแดดไม่ได้แล้วเนี่ย กดแดดแบบไม่ค่อยติดเลย จังหวะผม ผมมันเปลี่ยนมั้ง ผมจะรีบรีบกดเร็วเร็วเร็วเกินด้วย แม่งมุมอีกเหรอ ไม่สู้นะพอนะกด R จิกุไนไนจิกุไนไน เห็นไหมเล่นเพลง โอเค กูจะมาถึง เย้ โอ้ย คลิปนี้ทุกคนอาจอาจจะดูประมาณแบบ ยี่สิบหรือสามสิบนาทีนะแต่ว่า คุณเล่นไปแบบ เออชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆเลยมั้ง ถ้าให้รวมแบบทั้งหมดอ่ะ ก็แบบชั่วโมง ยี่สิบได้อ่ะ บอสมันไม่ได้ยากเลยทุกคนผมว่า pattern มันง่ายเว้ยแต่แต่การที่มันเยอะแต่ว่ามันเยอะเกินไงผมเลยแบบไอ้เหี้ยมองผมมองหมดแต่แบบมองซ้ายมองขวาไปไอ้เหี้ยอะไรวะผมมองไอ้อันนั้นแม่งทั้งลงทั้งเฉียงไอ้ตัวล่างมาฉิบฉิบผมต่อบางทีกูก็งงอยู่ ต้องทั้งเดินหลบต้องทั้งกระโดดหลบเหี้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย บางทีก็เลยไม่ทันเอา นอนตุยแล้วไอ้แล้วไอ้ตัวนั้นนะ อุ้ย กด R สามารถเล่นเพลง อ๋อ นี่ไง quest quest นี่ใช่ไหมโอ้เย่ได้แล้ว อ๋อยังเหรอ เนี่ยได้ครบแล้ว แล้วผมถ้าผมจำ ไม่ผิดนะทุกคน บอสตัวต่อไปมันนั้นจะเป็น มันจะเป็นบอสไฟที่ผมนั้นเคยบอกว่ามันแบบอันนี้ได้ โอเคแล้วเรานั้นก็ต้องกลับไป กลับไปตรงเนี้ย ทุกคนเห็นไอ้ข้างบนไหม ไอ้ที่มันแบบอันนั้นอะเออ ตรงนั้นแหละบอสจำได้อยู่ อ่ะ save ก่อนก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้ผมถือว่าเป็นอะไรที่เหนื่อยมากกับการเล่นเกมต้นตีนเนี่ยมัน อย่างที่ผมบอกคนบอสตัวเนี้ย pattern มันค่อนข้างง่ายเว้ยแต่ว่ามันแบบเออมันเยอะ มันเยอะเกินไง มันเลยทำให้ผมจับอะไรได้ยากมากไง บางทีผมมองสองอันอยู่อันที่สามแม่งมากูก็แตกดีเนาะ ก็เลยแบบถ้างั้นก็เจอกันคลิปหน้าผมคลิปหน้าเรานั้นจะไปตะตะตะลุยบอสแล้วผมเนี่ยก็จะไปหาของที่มันแบบ มันช่วยนะมันเหมือนมันมันมีการซื้อ ซื้อของอยู่มั้งทุกคนไม่ว่าจะเป็นการ การตายหรืออะไรสักอย่างเลือดเพิ่มแล้วก็ไอ stack ไอใหม่อะเพิ่มด้วยนะเพื่อที่เรานั้นจะเก็บดองให้ มากขึ้นนะ แต่ว่าผมก็เล่นมาถึงตอนนี้โดยที่คุณไม่มีเหี้ยเลยเลยผมเห็นคนอื่นเขามีแบบมี skill เหี้ยเลือดโอ้โหอะไรเยอะไปหมดแล้วแต่ผมแบบกูมีอยู่แค่เนี้ย เจอกัน part หน้าผมขอบคุณที่รับชมกันมาอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ